สวัสดีครับขอบคุณครับ แนะนำตัวกันอีกสักรอบหนึ่ง เผื่อคนที่เดินผ่านไปผ่านมาจะจำเราไม่ได้ฮะสวัสดีครับผมกชานนทนันท์จาก True Fantasia ครับ เพลง ที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้มีชื่อเพลงว่าบ่ายสอง ครับผมก็อะไรนะฮะ เงียบเลยบ่ายสองครับถูกแล้วฮะ ใครเหนื่อยไม่จริง อยากจะบอกว่าวันนี้ดีใจครับได้มาขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้ฮะ สงกรานต์ ใครไปเล่นน้ำที่ไหนบ้าง สงกรานต์ใครไปเล่นน้ำกับแฟนบ้าง เอาเอางี้เอางี้ ใครในที่นี้มีแฟนบ้างครับ ใครมีแฟนแล้วแฟนมันทิ้งไปบ้างครับ ใครมีแฟนแล้วแฟนมันไม่สนใจบ้างครับ ขอมอบเพลงนี้ครับให้กับแฟนผู้ละเลยฮะ ขอขนานนามให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนหัวใจป่วย ฉันแปลกใจจริงว่าคนโดนทิ้งทำไมต้องเสียน้ำตา คนที่เย็นชากลับเฮฮาชีวิตสดใสร่าเริงต้องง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 วยต้องหัวใจป่วยเหมือนกันผมเองและอยากจะพอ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 แล้วความสวยแบบนี้ วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่ให้สมใจ ไอ้เรื่องของเธอนั้นมันคงไม่รวยวันนี้ฉันหล่อและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปแค่คนหัว หัวใจป่วย หัวใจป่วย ก็หัวใจป่วย ปัดปัดป่าดำเป้า ใครจะเคยรู้คนคนไหนเกิดมาเป็นเพื่อนร่วมกัน ไอ้เขาที่อยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงโน้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ยังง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 วยไอ้คนนั้นเป็นคนคนนั้น แต่ที่แน่ใจคือมันไม่ใช่เธอแน่นอน ที่คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่ให้สมใจ ไอ้เรื่องของเธอนั้นมันคงไม่รวยวันนี้ฉันหล่อและฉันรวยเลยปล่อยมันไปแค่คนหัว หัวใจป่วย หัวใจป่วย ขอเสียงคนที่หัวใจยังดีอยู่หน่อยเด้อ คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เรามาให้หาให้สมใจ ไอ้คนอย่างเธอนั้นมันคงไม่รวยวันนี้ฉันหล่อและฉันรวยลอยปล่อยมันไปวันนี้คนที่โดนทิ้งมันจะเป็นใหญ่โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เรามาให้หาให้สมใจ คนอย่างเธอนั้นมันคงไม่รวยวันนี้ฉันหล่อและฉันรวยลอยปล่อยมันไปไอ้คนหัวใจแสบเห็นสวยฉันรุนฉันรวยมาทนเราช่วยว้ายเธอมันหัวใจป่วย ขอบคุณครับ ขอบคุณ ทุกทุกคนมากๆฮะ ความสนุกมันจะไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง มายืนรอผมอยู่ตรงนี้แล้วฮะ อยู่ไหน อยู่จักรวาลแห่งนี้ อยู่นี่ อยู่ข้างหลังขึ้นมาหากันหน่อยได้ไหมล่ะ อะไรนะขึ้นมาหากันหน่อยได้ไหมล่ะ ไม่เป็นไรเขาคงจะขี้อาย
ใครขี้อาย
มาแต่เสียงด้วย ผมเริ่มกลัวแล้วงั้นขอยกเวทีให้กับต้นเลยครับ